V-Strom หกห้าศูนย์ ติดไฟสปอตไลท์ ดูนี่เลย กระพริบพร้อมกันทั้งหมดเลยครับ ดูครับผม สลับสี เอาสีเหลืองกระพริบหน่อย นี่เลยครับ แล้วก็มาดูไฟครับ สีเหลือง สีขาว กดเลยครับ สีขาว เหลืองขาว โหมดกระพริบ โหมดกระพริบก็จะกระพริบทีๆนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง กระพริบสลับซ้ายขวาครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นกดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็นสีเหลืองกระพริบ กดอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ขอบคุณครับ นี่เลย